กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวการจับพระสึกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย ย้อนเวลากลับไปรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นยุคที่มีการบันทึกว่า มีการจับพระสึกมากที่สุดในยุคหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย พระเจ้าวิชาเยนสร้างความไม่พอใจให้แก่เสนาบดีกลาโหม ซึ่งก็คือสมเด็จพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์เป็นอันมาก เพราะพยายามจะโน้มน้าวสมเด็จพระนารายณ์ให้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์ อีกทั้งยังกระทำการหมิ่นน้ำใจชาวพุทธหลายครั้ง เช่นการจับสึกภิกษุสามเณรให้ลาสิกขาออกมารับราชการ และใช้แรงงานโดยไม่สมัครใจเป็นต้น สมเด็จพระนารายณ์ก็ทรงโอนอ่อนตามเจ้าพระยาวิชาเยนในหลายเรื่อง ทำให้พุทธศาสนิกชนอย่างเสนาบดีกลาโหม และหลวงสรศักดิ์รู้สึกโกรธเคืองในตัวของชาวกรีกผู้นี้ยิ่งนัก แต่หลักฐานบางกระแสระบุว่า นโยบายสึกพระสงฆ์น่าจะมาจากสมเด็จพระนารายณ์เองต่างหาก เนื่องจากฟอลคอนไม่อาจทำเรื่องเช่นนี้ได้เอง หากพระนารายณ์ไม่ทรงอนุญาต เรื่องนี้หลวงสรศักดิ์ไม่พอใจอย่างมาก ถึงกับชกปากเจ้าพระยาวิชาเยน ฟันหักไปสองซี่ ก่อนจะหนีพระราชอาญาไปพึ่งเจ้าแม่วัดดุสิต มารดาโกษาเหล็กและโกษาปาน ซึ่งเป็นพระสนมสมเด็จพระนารายณ์ เจ้าแม่วัดดุสิตจึงพาหลวงสรศักดิ์ขึ้นไปเมืองลพบุรี เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ สมเด็จพระนารายณ์ก็พระราชทานอภัยโทษให้ มีหลักฐานร่วมสมัยชิ้นหนึ่งคือ เอกสารเรื่องการเจรจาทางศาสนาระหว่างฟอลคอนกับพระอธิการเดอชัวซี ฟอลคอนกล่าวเองว่า พระสงฆ์ไทยในตอนนั้นถูกสึกมาทำงานมาก แต่พระมอญไม่โดน และตามสัญญาทางศาสนาคริสต์ที่ว่าด้วยการให้มิชชันนารี รับคนไทยไว้ในโบสถ์เหมือนเป็นข้าวัดเพื่อสอนศาสนา ฟอลคอนเองกล่าวว่าเป็นไปได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือข้าวัด โดยให้เหตุผลว่า เพราะพระเจ้าแผ่นดินทรงเรียกคนเหล่านี้ออกจากวัดวันละหลายๆคนทรงให้ไปอยู่กับนายข้อมือเพ้อใช้ทำการโยธาต่อไป และพระเจ้าแผ่นดินสยามก็ได้ทรงปฏิบัติการบางอย่าง ซึ่งน่ากลัวจะทำให้เกิดการลำบากยิ่งกว่าที่จะยกสิทธิให้เรา อันจะทำให้เกิดการลำบากขึ้นนั้นหลายเท่าเสียอีก เช่นว่าให้พระสงฆ์สึกตั้ง50หรือ600องค์เป็นต้น ฟอลคอนได้เล่าว่าเคยเห็นพระเจ้าแผ่นดินให้พระสงฆ์สึกในวันเดียวตั้ง700องค์ และให้ลูกศิษย์ออกจากวัดตั้ง 10,000 คนก็มี แต่ถึงดังนั้นพวกไทยก็หาได้บ่นอย่างใดไม่ ถ้าหากว่าได้รู้สึกเสียแล้วว่านิสัยของคนไทยไม่ใคร่เอาใจใส่ในศาสนาเท่าไรนัก นอกจากนี้ในหลักฐานชั้นต้น คือจดหมายของฟอลคอนส่งถึงบาทหลวงเดอลาแซส พระอธิกรณ์ของเจ้าหลุยที่ 14 ลงวันที่ 20 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1686 ได้มีรายงานถึงความไม่พอใจของข้าราชการและพลเมืองที่มีต่อสมเด็จพระนารายณ์หลายครั้ง เช่นเรื่องที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช 1684 มีข้าราชการยื่นบัตรสนเท่ห์ต่อลูกขุนหน้าศาลหลวง มีเนื้อหาปรักปรำบรรดานักบวชว่าเป็นศัตรูของกฎหมายบ้านเมือง อันหนึ่งยังได้ระบุไว้ด้วยว่าในหลวงนั้นทรงไม่สมเป็นองค์ศาสนูปถัมภกของศาสนาเลย แล้วยังกล่าวร้ายป้ายสีอีกนานับประการ แต่สุดท้ายก็จับตัวผู้ทอดบัตรสนเท่ห์ได้ ซึ่งให้การว่าได้รับความผลักดันจากการทำนายทายทัก ซึ่งพระภิกษุรูปหนึ่งบอกให้คำพยากรณ์นั้น ระบุว่าในหลวงทรงเป็นศัตรูพระศาสนา จักต้องสิ้นพระชน และยังมีการทำนายอันพิลึกพิลั่นอย่างอื่นอีกเป็นอันมาก และเรื่องที่เกิดขึ้น 3-4 เดือนหลังจากคณะทูตของเชอวาลีเย เดอโชมง เดินทางกลับฝรั่งเศส มีผู้นำบัตรสนเท่ห์ไปแขวนไว้บนต้นไม้หน้าประตูพระราชวังเมืองละโว มีข้อความเขียนบอกว่า ผู้ใดได้พบหนังสือและนำขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนารายณ์แม้ว่าจะได้รับโทษ ตายก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ในหนังสือแจ้งถึงภัยของศาสนาพุทธ มีท่วงทำนองอุกอาจ และพาดพิงถึงขุนนางพราหมณ์ ที่เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ว่า รู้ตื้นลึกหนาอย่างดี แต่ปกปิดไว้ นอกจากนี้ ลาลูแบร์ยังได้บันทึกถึงการสอบไล่ของพระสงฆ์ตามนโยบายของสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งให้ทดสอบความรู้ เพราะมีพระสงฆ์จำนวนมากที่มาบวชหนีราชการ ผลคือลาลูแบร์กล่าวว่าตอนที่เขาเข้ามาในปีพุทธศักราช 2230 มีพระสงฆ์ถูกจับสึกหลายพันรูป เพราะสอบตก และคนที่เป็นแม่กองสอบพระสงฆ์ฝ่ายคมาวสีก็คือออกหลวงสุรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือในอนาคตนั่นเอง ช่วงปลายรัชสมัยพระนารายณ์มีหลักฐานมีกลุ่มพระสงฆ์คอยให้ความช่วยเหลือพระศรีสุธรรมราชาอยู่ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ปรากฏในหลักฐานร่วมสมัยว่า ทำให้พระองค์ไม่ทรงวางพระราชหฤทัยสถาบันสงฆ์นัก นอกจากนี้ในรัชสมัยของพระองค์ การก่อกบฏโดยพระสงฆ์ทำให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้น มีหลักฐานว่าถึงขั้นทรงปิดวัด หรือแม้กระทั่งเรื่องสึกพระ ก็พอให้เห็นความขัดแย้งของกษัตริย์กับสงฆ์ได้ ทำให้สถาบันสงฆ์เอาใจออกห่างพระองค์ อันที่จริงเหตุผลของการสึกพระสงฆ์ออกมารับราชการ อาจไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติ เพราะเชื่อว่าเหตุผลหลักคือการดึงประชากรในระบบไพร่ที่หลบเลี่ยงการเกณฑ์กลับมาสู่ระบบราชการของอยุธยา เนื่องจากโดยปกติแล้วไพร่หลวงต้องถูกเกณฑ์รับราชการปีละ6 เดือนไพร่สมต้องรับใช้มูลนายแต่พระสงฆ์ถือเป็นชนชั้นพิเศษที่ไม่ถูกเกณฑ์เดือนไม่ต้องรับใช้มูลนายไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปรบ ดังนั้นจึงปรากฏว่ามีไพร่หลบหนีจากการเกณฑ์ไปบวชเป็นจำนวนมาก การที่ราชสำนักให้สงฆ์สึกจึงเป็นหนึ่งในวิธีช่วยคัดกรองพระสงฆ์ที่ไม่มีความรู้พระปริยัติธรรมมากเพียงพอซึ่งอาจเป็นไพร่ที่หลีกเลี่ยงการเกณฑ์กลับมาสู่ระบบราชการ และก็ส่งเสริมให้พระสงฆ์ต้องตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรมมากขึ้นเพื่อเป็นการอุดหนุนพระพุทธศาสนาไปในตัวการสอบไล่และการสำรวจสมณครัวเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้มีแต่ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ แต่ถึงกระนั้นจำนวนพระสงฆ์ที่ถูกสึกและข้าวัดที่ถูกบังคับให้ออกจากวัด มารับใช้ราชการในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ยังสูงกว่าปกติธรรมดามากจนผู้ชำระพงศาวดารสมัยหลังมองว่าเป็นการกระทำอันร้อนในพระพุทธศาสนา ดังนั้นจึงไม่ได้มาจากเหตุผลการนำไพร่กลับมาสู่ระบบราชการเพียงประการเดียวอีกผลหนึ่งที่เป็นไปได้สูงคือสมเด็จพระนารายณ์มีพระราชประสงค์ลดอิทธิพลของสถาบันสงฆ์ลงไปด้วยเหตุผลทางการเมืองเพราะสถาบันสงฆ์มีสถานะสูงรวมถึงมีกำลังข้าพระในปกครองจำนวนมาก นอกจากนี้ยังเป็นที่เคารพนับถือของพลเมืองในสังคมจึงมีอิทธิพลในการใช้ศาสนาชี้นำความคิดของราษฎรได้มากแต่สถาบันสงฆ์ก็อาจกลายเป็นขั้วตรงข้ามทางการเมืองของพระมหากษัตริย์ได้เช่นเดียวกัน ดังที่ปรากฏในประวัติศาสตร์อยุธยาหลายครั้งว่าวัดได้กลายเป็นฐานปฏิบัติการทางการเมืองของพระราชวงศ์และขุนนางหลายครั้ง โดยมีสถาบันสงฆ์เป็นผู้เกื้อหนุนพระราชวงศ์หลายพระองค์เคยเสด็จออกผนวดหนีราชภัยและหลายพระองค์ทรงก่อกบฏด้วยการสนับสนุนของพระสงฆ์ เช่นในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระศรีสินพระราชโอรสในสมเด็จพระชัยราชาธิราช ทรงก่อกบฏด้วยการสนับสนุนของพระสังฆราชวัดป่าแก้ว พระเจ้าทรงธรรม ทรงเคยผนวดเป็นพระพิมลธรรมได้ศึกษาพระไตรปิฎกจนเชี่ยวชาญมีผู้ฝากตัวเป็นศิษย์มากจนชิงราชสมบัติได้ พระศรีสินพระอนุชาของพระเจ้าทรงธรรมได้รับความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ในเมืองเพชรบุรีจนก่อกบฏต่อสมเด็จพระเชษฐาธิราชและเมื่อเจ้าฟ้าชัยได้รับราชสมบัติต่อจากพระเจ้าปราสาททอง ก็ปรากฏหลักฐานว่าพระศรีสุธรรมราชาเสด็จหนีไปอยู่วัดแม้แต่สมเด็จพระนารายณ์ก็ยังทรงปรากฏในหลักฐานของบาทหลวงเดอแบส ว่าทรงได้รับความช่วยเหลือจากพระสงฆ์จนสามารถชิงราชสมบัติจากพระศรีสุธรรมราชาพระเจ้าอาได้เช่นเดียวกัน แต่หากศึกษาจากอุปนิสัยของฟอลคอน คนผู้นี้ไม่ได้จริงจังกับศาสนาใดนัก นอกจากผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ กรณีท้าวทองกีบม้า หรือมาริอา กุโยมาเดปิญญา ขณะนางได้อายุเพียง 16 ปี บิดาของนางแสดงความไม่พอใจในพฤติกรรม และวัตรปฏิบัติของลูกเขย ที่หลงลาภยศสรรเสริญ มักในโลกีนัก ฟอลคอนจึงแสดงความจริงใจด้วยยอมละนิกายแองกลิคันที่ตนนับถือ เปลี่ยนเป็นนิกายโรมันคาทอลิกตามมาริอา และแม้หลังจากการสมรส มาริอาก็ยังดำรงชีวิตอย่างปกติ ไม่โอ้อวดในยศถาบรรดาศักดิ์ ซ้ำยังชี้ชวนให้สามี ประพฤติและปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอมากขึ้นกว่าเก่า ดังปรากฏในงานเขียนของบาทหลวงโกเดเบส ว่าสตรีผู้ถือมั่นในคริสตธรรมนี้ มีอายุได้ไม่เกิน 16 ปี ได้หลีกหนีความบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลาย อันสตรีในวัยเดียวกัน ฐานะเดียวกันกับนาง ใฝ่หากันนักหนา และมุ่งแต่จะรับใช้พระผู้เป็นเจ้า กับทำความสบายอกสบายใจ แก่ท่านสามีเท่านั้น นางไม่ออกจากทำเนียบไปไหนมาไหนเลย นอกจากจะไปวัด จากบันทึกน้อยครั้งที่ฟอลคอนจะไปวัด และระยะหลัง สามีภรรยาคู่นี้ มักระหองระแหงกัน เพราะความทะเยอทะยานของฟอลคอน และนี่เป็นอุปนิสัยที่ไม่แคร์ใครทั้งนั้น เขาทำได้ทุกเรื่อง แม้แต่การมีส่วนร่วมในการจับพระสึก ขอขอบคุณแหล่งอ้างอิง ประวัติศาสตร์อยุธยา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ